ชาดกว่าด้วยการรู้จักผลไม้ อรรถกถา ผลชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี วันหนึ่งมีอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งได้มานิมนต์พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดไปรับภิกษาที่เรือนของตน ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงรับนิมนต์ พอถึงวันถวายภัตตาหาร อุบาสกให้บริวารจัดเตรียมสถานที่ของหอมหลากชนิด ของขบเคี้ยวอันปราณีต และปูลาดอาสนะเอาไว้ที่บริเวณใกล้ทางเข้าสวนผลไม้ของเขา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ส่งคนไปกราบทูลพระศาสดา พระศาสดาเสด็จออกด้วยพุทธลีลาอันยิ่งใหญ่พร้อมพระภิกษุห้าร้อยรูป เมื่อพระศาสดาประทับนั่ง อุบาสกและเหล่าญาติญาติก็ได้ถวายภัตตาหาร เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระศาสดาก็ได้ทรงกระทำอนุโมทนา จากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับ แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับ อุบาสกได้กราบทูลขออนุญาตให้เหล่าพระภิกษุสงฆ์อยู่ต่อเพื่อชมสวนผลไม้ของตน ซึ่งพระศาสดาก็ทรงอนุญาต อุบาสกได้กล่าวเชิญชวนว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายอย่าเพิ่งกลับเลย เชิญเดินเที่ยวเล่นชมสวนด้านในก่อนเถิด มีต้นไม้และผลไม้มากมายหลายชนิด พระคุณเจ้าอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วก็เดินนำขบวนพระภิกษุเข้าไปในสวน เมื่อถึงแล้วก็ได้บอกกับคนเฝ้าสวนว่า เจ้าจงนำพระคุณเจ้าทั้งหลายเข้าไปชมสวน และถวายผลไม้ต่างๆที่มีในสวนแก่พระคุณเจ้าด้วยเถิด คนเฝ้าสวนรับคำ แล้วพาพระภิกษุสงฆ์เข้าไปดูสวน ดูต้นไม้ เล่าเรื่องต้นไม้ผลไม้ด้วยความชำนาญว่า ผลนั้นดิบ ผลนั้นห่าม ผลนั้นสุกดี ต้นไม้ชนิดไหนต้องอนุบาลแบบไหน พร้อมทั้งเก็บผลไม้ที่สุกแล้วมาถวายเหล่าพระภิกษุสงฆ์ เมื่อออกจากสวนและกลับถึงพระวิหารเชตวันแล้ว เย็นวันเดียวกันนั้น เหล่าพระภิกษุที่ยังมีวิสัยปุถุชน ก็ได้สนทนากันในโรงธรรมสภาถึงเรื่องที่พวกตนได้เห็นมา เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์จึงตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พระภิกษุรูปหนึ่งเป็นตัวแทนกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนเฝ้าสวนผลไม้ของอุบาสกเป็นผู้ที่ฉลาดและรอบรู้เรื่องผลไม้มากพระเจ้าข้า เขาผู้นี้ถึงยืนอยู่ห่างๆ มองดูผลไม้ก็รู้ได้ว่าผลนั้นดิบ ผลนั้นสุกแบบห่ามๆ ผลโน้นสุกดีแล้ว ผลโน้นสุกเกินไป และเมื่อพวกข้าพระองค์เข้าไปดูใกล้ๆ ก็เป็นอย่างที่เขาบอกไม่ผิดเพี้ยนพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่คนเฝ้าสวนนี้เท่านั้นที่ชำนาญในการดูผลไม้ ในกาลก่อนก็มีบัณฑิตที่ฉลาดดูผลไม้เหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพ่อค้าบัณฑิตผู้ชำนาญในการค้าขายคนหนึ่ง บรรทุกของใส่เกวียนห้าร้อยเล่ม จากเมืองพาราณสีไปขายยังต่างเมือง เมื่อขายหมดก็ซื้อของจากเมืองนั้นกลับมาขายที่เมืองพาราณสีต่อ เขาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและราคาสมเหตุสมผล ผู้คนจึงนิยมชมชอบ กิจการของเขาจึงมีความเจริญก้าวหน้ามากๆ จนพ่อค้าคนอื่นๆนำเกวียนมาขอร่วมขบวนไปค้าขายกับเขาด้วย กลายเป็นคาราวานขายสินค้าขบวนใหญ่ โดยทุกคนยกย่องให้พ่อค้าบัณฑิตเป็นหัวหน้ากองเกวียน คราวหนึ่ง เมื่อกองคาราวานสินค้าจะเดินทางผ่านป่าไปถึงดงลึกที่มีหมู่บ้านตั้งอยู่ พ่อค้าบัณฑิตได้สั่งให้พักขบวนอยู่ปากดง เรียกประชุมพ่อค้าและบริวารที่ติดตามมาด้วย แล้วบอกว่า ท่านทั้งหลาย ในดงที่เรากำลังจะผ่านเข้าไปนี้ ย่อมมีต้นไม้มีพิษอยู่ บางต้นก็มีใบเป็นพิษ บางต้นก็มีดอกเป็นพิษ บางต้นก็มีผลเป็นพิษ ถึงแม้จะมีรสหวานก็ตามต้นไม้มีพิษพวกนี้อยู่ปะปนกับต้นไม้ปกติ หากพวกท่านจะกินผักผลไม้ชนิดไหน ให้นำมาให้ข้าพเจ้าดูก่อนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งทุกคนก็รับคำ จากนั้นกองเกวียนก็ได้เดินทางต่อ เมื่อผ่านปากดงเข้าไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ในป่าลึก ที่หน้าหมู่บ้านนั้นมีศาลาหลังใหญ่เหมือนสร้างเป็นที่ประชุมของหมู่บ้าน มีต้นไม้มีพิษต้นใหญ่ยืนต้นตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่า ลำต้น กิ่ง ใบอ่อน ดอก ผล ทุกๆอย่างของต้นไม้พิษนั้นเหมือนมะม่วงไม่มีผิด ทั้งผลดิบและผลสุก ทั้งสี สันฐาน ทั้งกลีบ และรสชาติก็ไม่แตกต่างกันเลย เพียงแต่ถ้าได้กัดกินแล้วจะทำให้ผู้กินถึงกับตายได้เพราะฤทธิ์ของมันที่เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง เกวียนหลายคันที่ล่วงหน้าไปก่อน ได้ไปหยุดที่ศาลาหลังใหญ่ด้วยความสนใจในต้นไม้ ที่พวกเขาคิดว่าเป็นมะม่วง เพราะมีลูกดกห้อยระย้าระยับ หลายคนลงมาเก็บกินลูกผลไม้พิษ แต่อีกหลายคนก็ไม่กล้ากิน เพราะนึกถึงคำพูดของหัวหน้ากองเกวียนที่ได้กำชับไว้ เมื่อเกวียนของพ่อค้าบัณฑิตมาถึง เห็นเหล่าพ่อค้าทั้งหลายพากันแวดล้อมต้นไม้พิษอยู่ จึงรีบลงมาดูและห้ามไม่ให้กินส่วนคนที่กินไปแล้ว พ่อค้าบัณฑิตก็ได้เรียกหาของหวานสี่ชนิดมากรอกปาก ทำให้อาเจียน เมื่อสำรอกพิษออกมาแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคน คืนนั้น พ่อค้าบัณฑิตจึงสั่งให้ตั้งปรำพักกองเกวียนที่บริเวณนั้น พอเช้าวันรุ่งขึ้น พวกชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็พากันมาที่กองเกวียน ด้วยหวังว่าผู้คนในกองเกวียนจะพากันกินผลไม้พิษ และถึงแก่ความตายกันหมด เหมือนกองเกวียนกองก่อนๆที่ผ่านมา ซึ่งพวกชาวบ้านเหล่านี้ได้พากันมาขนเอาทรัพย์สิน วัว ม้าของพวกพ่อค้ากองเกวียนกองก่อนๆไปจนหมด ส่วนซากศพก็ได้ลากไปเผาทิ้งทำลายซะ แต่เมื่อมาถึงเห็นผู้คนในกองเกวียนยังอยู่ดีสบาย ไม่มีใครล้มตาย ก็แปลกใจเป็นอันมาก จึงถามพ่อค้าคนหนึ่งว่า พวกท่านรู้ได้อย่างไรว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วง พ่อค้าคนหนึ่งตอบว่า พวกเราไม่รู้หรอก แต่หัวหน้ากองเกวียนของเราท่านรู้ พวกชาวบ้านจึงไปถามพ่อค้าบัณฑิตผู้เป็นหัวหน้ากองเกวียนว่า ท่านทำอย่างไรจึงรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วง พ่อค้าบัณฑิตตอบว่า เพราะข้าพเจ้าสังเกตว่าไม่มีใครเก็บกินเลย ในเมื่อมันขึ้นอยู่หน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเขตชุมชน ถ้าเป็นมะม่วง มันก็ต้องถูกผู้คนเก็บกินจนหมดไม่เหลือแล้วล่ะ จากนั้นพ่อค้าบัณฑิตก็พากองเกวียนไปขายสินค้าในเมืองชนบท และซื้อของจากเมืองชนบทกลับไปขายที่เมืองพาราณสีเหมือนทุกครั้ง เหล่าพ่อค้าต่างก็ได้เรียนรู้เรื่องพืชผักผลไม้ที่มีพิษ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อนก็มีบัณฑิตเป็นผู้ฉลาดดูผลไม้มาแล้วอย่างนี้ พวกพ่อค้าและบริวารกองเกวียนในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ ส่วนพ่อค้าบัณฑิตหัวหน้ากองเกวียน ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า